ธรรมวุโธวาท หลวงปู่สาครธัมมาวุโธ วัดเวฬุวัน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี แสดงธรรมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่มีคนปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เลยไม่มีคนเห็นอริยสัจสี่ เพราะไปเชื่อในบุคคลที่ว่า เป็นบุคคลที่ควรเชื่อ แต่สิ่งที่พูดมานั้น มันเข้ามาที่ใจของเราหรือยัง เป็นเรื่องของทุกข์ เป็นเรื่องของสมุทัย เป็นเรื่องของมรรค เป็นเรื่องของนิโรธหรือยัง
การปฏิบัติ เราอย่าเอาคำพูดของคนอื่น มาเป็นผลในการปฏิบัติ เราต้องย้อนกลับไปฟังกาลามสูตร กาลามโคตร วันหนึ่งผู้เจ้าเสด็จกาลามโคตร แล้วก็พวกพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มาถามพระพุทธเจ้าว่า พวกหม่อมฉัน จะฟังคำพูดของใคร มีแต่อาจารย์เต็มบ้านเต็มเมือง คนนู้นก็ว่าไอ้นู้นดี คนนี้ก็ว่าไอ้นี่ดี เต็มบ้านเต็มเมือง พวกหม่อมฉันไม่รู้จะปฏิบัติตัวยังไง พวกพราหมณ์ผู้เฒ่าผู้แก่ เมื่อทูลถามผู้เจ้า ผู้เจ้าบอกว่า ไอ้สิ่งที่เราได้ยินมา เราอย่าไปคิดว่าบุคคลที่พูด เป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ เราอย่าไปคิดว่าบุคคลผู้พูดนั้นคืออาจารย์ของเรา อย่าไปคิดว่าผู้พูดนั้นคือเป็นบุคคลสำคัญ ฉะนั้นคนจะไปให้ความสำคัญกับคนที่พูด ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม คนต้องมีหลักของตัวเอง มีหลักในการปฏิบัติของตัวเอง ถ้าอย่างนั้นก็ ล้มเหลวกันทั้งหมด เพราะมีแต่อาจารย์ คนโน้นก็เป็นอาจารย์ คนนี้ก็เป็นอาจารย์ เลยไม่มีคนปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เลยไม่มีคนเห็นอริยสัจสี่ เพราะ ไปเชื่อในบุคคลที่ ว่าเป็นบุคคลที่ควรเชื่อ แต่สิ่งที่พูดมานั้นมันเข้ามาที่ใจเราหรือยัง เป็นเรื่องของทุกข์ เป็นเรื่องของสมุทัย เป็นเรื่องของมรรค เป็นเรื่องของนิโรธหรือยัง ทุกข์สมุทัยมรรคนิโรธมันเกิดขึ้นมาในหัวใจของเราหรือยัง แต่ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นมาในหัวใจของเราเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมด บุคคลที่พูด ก็ไม่ใช่เป็นบุคคลที่พอที่จะเชื่อถือได้ เพราะ บุคคลที่พูด เป็นบุคคลที่ ถึงแม้ว่าแม้เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ให้เชื่อถือ ในคำพูดนั้น ให้ไปพิจารณาไข้ควรไตร่ตรองให้เห็น อริยสัจสี่ก่อน แล้วถึงเชื่อถือ นั่น พระเจ้ายังบอกว่าไม่ให้เชื่อถือในคำพูดว่าเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าพูด เพราะอะไร ยกตัวอย่าง ง่ายๆ เนี่ยน้ำมันไหลอยู่นี่ลองเอาขาแหย่ลงไป พร้อมกับวางใบไม้ใบหนึ่ง ลงไปในน้ำ น้ำที่มันถูกขาเราครั้งแรกมันก็ไหลไปพร้อมกับใบไม้ นั่น เรื่องที่ทำมาทั้งหมด มันหมดไปแล้วจะไปบอกว่าเราได้ทำไอ้นู่นเราได้ทำไอ้นี่อันนั้นไม่ใช่ทั้งหมด ปัจจุบันเราไม่ได้ทำอะไรเลย เรื่องอดีตก็ผ่านไปแล้ว ไม่ให้คิดถึง เรื่องอนาคตยังไม่มาถึงก็ไม่ให้คิดถึงเนี่ย แล้วจะทำยังไง จะไปอ้างว่าอย่างโน้นอย่างนี้นี่เป็นคำอ้างที่ผิดทั้งหมด ถึงว่าไม่ให้เชื่อ ในบุคคลคนนั้นว่าเป็นบุคคลที่น่าเชื่อถือ ในกาลามสูตรกาลามโคตร ไปดูรายละเอียดมัน มันมีตำราอ่านอยู่ อันนี้พูดเฉพาะหัวข้อให้ฟัง แล้วก็เอาไปไข้ควรไต่ตรองจนกว่าจะเห็นสัจธรรม เห็นอริยสัจ นั่นถึงจะเป็นของที่มันเกิดขึ้นมาในจิตของเรา เป็นเครื่องประดับจิตของเราได้ อันนั้นไม่ต้องไปเชื่อใคร ใครจะพูดอะไรก็พูดไป น้ำไหลไฟดับยังไงก็ได้ใครจะพูดยังไงก็ได้ แต่คำพูดเหล่านั้นเป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมด พระเจ้าถึงให้สังรวม กายสังรวมวาจาสังรวมใจ ให้กลับมาอยู่กับใจของเรานี่ ถึงจะเป็นเรื่องที่ถูกนี่ ฉะนั้นถึงว่าธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้า ถึงจะมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็จริงอยู่ แต่ถ้าหากเราจะวิขารในออกไปในชั่วชีวิตของเราที่มีอยู่นี้มันหมดไหมพอไหม ที่จะทำความเข้าใจได้ แต่ถ้าเราทำโดยย่นย่อ ที่เรียกว่า ถ้าวิขารในออกไปก็กว้างขวางพิสดารถ้าสังเขปนัยเข้ามา ก็มีแต่กายกับใจ มีแต่ใจกับธรรม มีแต่สติกับปัญญารอบรู้กันอยู่ นี่เรียกว่าสังเขปนัย เราไม่ต้องไปทำให้มัน พิสดาร เรียกว่า สังเขปนัย ไม่วิขารนัย แต่เราจะไปฟังไอ้คนพูดน้ำไหลไฟดับก็พูดก็ แต่ไอ้พูดคำพูดไม่ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งหมด เราจะไปเชื่อในคำพูดของเขาไม่ได้ เพราะผู้เจ้าบอกว่าไม่ให้เชื่อ นั่นในกาลามสูตร พอเราพูดถึงเรื่องกาลามสูตรกาลามโคตรแล้วเนี่ย ทุกวันนี้มีแต่คน ไม่มีพระไตรสรณคม ไม่ได้ละในสิ่งที่ผู้เจ้าให้ละ ละเหตุสามสถาน ละการถือฤกษ์ดียามดีเคราะห์ดีเคราะห์ร้ายวันจมวันฟูโลกวินาศ มงคลตื่นข่าว ข่าวคนนู้นจะ ปรุงแต่งขึ้นมายังไง แต่ละทิฏฐิแต่ละมานะแต่ละอาสวะตั้งแต่ละกิเลสตั้งแต่ความหลง ตัวเองหลงอยู่แล้วก็ยังไม่พอ ปรับปรุงให้คนอื่นมันหลงไปอีก ดับเบิลหลงนั่น ฉะนั้นถึงว่ามงคลตื่นข่าว แล้วแถมยังไปเข้ารีดเดรัจฉีอีก คำสอน ที่ไม่มีอริยสัจอริยมรรคเป็นทางดำเนินนั่น เรียกว่าเดรัจฉี คนที่พูดทั้งหมดเป็นเดรัจฉีทั้งนั้น เพราะว่า ใจ มันยังอยู่ในความลุ่มหลง ใจนั่นมันยังเมาอยู่ในทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส ก็ไประบายสีออกมา ทำ ทำรูปวัวให้เสือมันกลัว เสือมันกลัววัวเสือมันกินวัวเนี่ย กิเลสทิฏฐิมานะอาสวะกิเลส มันปกคลุมจิตใจของเราจนกระทั่งผม ไม่มีเวลาจะหายใจ ไม่มีเวลาที่จะเป็นอิสระเลย ไม่เคยมีความอิสระเลยตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งว่าตาย ไม่มีอิสระในตัวเอง เพราะว่าถูกปกคลุมอยู่ด้วย ทิฏฐิมานะอาสวะกิเลสนั่น เหมือนกับเอาน้ำไปใส่หลังหมา ราดน้ำใส่หลังหมาดูหมามันก็สะบัดออกไปหมด ธรรมะคำสั่งสอนของพระเจ้าจะมีมากมายขนาดไหนก็ตาม มันไม่ลงไปถึงใจ ในเมื่ออริยสัจมันไม่เกิดขึ้นมาที่ใจ ก็คือเปล่าประโยชน์
ขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันนวมินทรมหาราช วันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ณ อาคารเวฬุวันคิลานุปัฏฐาก ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ขอเชิญทุกท่าน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดสาขาของหลวงปู่สาครธรรมวุโธ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนี้ค่ะ วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่าพิสิทธิ์นากอก จังหวัดน่าน วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่ามณีการ จังหวัดนนทบุรี วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดป่ากุลสุวรรณ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดจิตมงคล จังหวัดราชบุรี วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดสวนป่าสิริธโร จังหวัดนครราชสีมา วันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดเวฬุวันและวัดป่าแก้วกุลเจริญ จังหวัดกาญจนบุรี แล้วพบกันนะคะ ร่วมทำบุญถวายปัจจัยสนับสนุน โครงการของหลวงปู่สาครธรรมวุโธได้ที่ ธนาคารกรุงไทยสาขาทองผาภูมิ เลขที่บัญชี เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง